มาเพิ่ม
มาเพิ่มโอเคไม่เป็นไร ครับ งั้นขอเพิ่ม team lead แล้วนะครับ อัลฟา26ครับ team lead มีใครสนใจไหมครับ
สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาอยู่ในเกม Arma 3นะฮะ วันนี้ลองเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะครับ มาเป็นในส่วนของ
ลากิ โนโนมีใครสนใจไหมครับ คาร์ลอส
Arma 3 <laughs> ขออภัย
team lead ที่อัลฟา26ครับ